เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดในระหว่างที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง ทำการแสดงที่ใดนั้นก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยอุ้งอิงสู้ขู่สู้คนเด้อครับเด้อมาพอมาพบกันในช่วงค่ำครับเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเกิดเหตุโกลาหลขึ้นเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นในงานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงมื้อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงมื้อคืนนี้ตั้งแต่หัววี่หัวเว้นจนถึงเที่ยงคืนที่บ้านโจดบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามมันเกิดเหตุหยังขึ้นบอสโจได้ออกมาโพสต์เมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเหตุเกิดที่งานสาวน้อยเมื่อคืนได้แชร์โพสต์ของผู้ที่ซื้อณัฐพลนี่ล่ะเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับแฮชแท็กเสื้อคักคักโลดหมอดูรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีบุคคลสูญหายตั้งแต่เมื่อคืนเนื่องจากมีหมอลำสาวน้อยที่ห้วยบ้านโจดหมอดูบอกว่านอนอยู่ในน้ำใต้ต้นไม้ใหญ่ทางเราก็สำรวจเรียบร้อยสำรวจแล้วไม่พบร่องรอยการลงน้ำญาติก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างห้วยคิดว่าแฟนตัวเองจมน้ำตายแต่เพื่อความสบายใจของญาติญาติและประชาชนจึงขอให้ลงค้นหาเราก็ได้ลงค้นหาอยู่เกือบชั่วโมงแฮชแท็กต่อมารับแจ้งว่าพบแล้วนั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟอเมซอนท่าหินขนลุกเลยหมอดูแม่นคักๆงานนี้มีทั้งหลอนค่ะมีทั้งหลอนมีทั้งลุ้นมีทั้งฮาประกอบกันค่ะหลอนยังหลอนว่ามีคนจมน้ำครับจมน้ำอุ้ยในหันครับมองสาวน้อยไปทำการแสดงมือขึ้นเป็นหยังครับเป็นดอนปูตามีเรื่องเล่ามีตำนานมันต้องมีเรื่องเล่ามีตำนานเล่าขานมาแน่นอน ผลออกมาพี่น้องเอ้ย ทั้งหยังครับ ผู้สูญเสียก็สูญเสีย ผู้เสียใจก็เสียใจ หลอนก็หลอน ลุ้น ลุ้นว่าสิไปพบคนจมน้ำสภาพใด สุดท้าย ความฮาบังเกิด คนที่คิดว่าจมน้ำไปนั่งกินกาแฟร้านดังเฉย งานนี้โทษไผครับพี่น้อง โทษหมอดู หมอดูเป็นเหตุสังเกตได้ครับ จนคนโพสต์บอกว่าขนลุกเลย หมอดูแม่นคักคักฮ่าฮ่าฮ่า ถือว่าเป็นเรื่องที่คลายเครียด ตอนท้ายครับ ตอนต้นนี่ตึงเครียดเลยครับ ตึงเครียดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนไหน ตอน ตอนกลางคืน ในตอนกลางคืนผู้คนก็มาเบิ่งหมอลำต่างคนก็สนุกสนานม่วนซื่นหัวแซวแม่นบ่ครับ พอรุ่งเช้านี่ดิ รุ่งเช้ามีการโกลาหลเกิดขึ้น เนื่องจากว่าแฟนหาแฟนไม่เจอ ต้องไปพึ่งหมอดูครับ หมอดูกับแม่นคักแม่นแน่ จมอยู่ใต้โคนต้นไม้ใหญ่นี่ละ ว่านอนอยู่นี่ละ หน่วยกู้ภัยก็มา นักประดาน้ำก็มา ค้นหาเป็นชั่วโมงชั่วโมง สุดท้าย ยิ้มออก หัวเราะได้ จบด้วยอิหยังครับ แฮปปี้เอนดิ้ง หรือว่าแฮปปี้ไปตามๆกัน งานนี้ งานนี้ ถือว่าเป็นบทเรียน หมอดู หมอดูคือหยังครับ หมอเดา <laughs> หลายคน หลายคนก็โอ้ยดูนะ หลายคนคือสินั่งขำครับ แม้แต่คนโพสต์ยังต้องขำ พอสุดท้ายมันถึงจุดพีคอีหลีอีหลอ บอสโจเอง จึงได้นำเรื่องราวเหล่านี้ออกมาโพสต์ เพื่อให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำหลายผู้หลายคนนี่มองในแง่มุมต่างๆ เฮาสิได้เห็นความจริงครับ ที่มันเปิดเผยออกมา สู่สายตามิตรหมอแคนแฟนหมอลำ อย่างเช่นหยัง สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ทำการบ่ได้เคยทำการแสดงกลางเว็นจักเทื่อ น้องๆแดนเซอร์ก็ได้มายอง มายาว กันตากแดด สู่สายตามิตรหมอแคนแฟนหมอลำถือว่าเป็นการสร้างตำนาน เป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าสร้างตำนานร่วมกันในครั้งหนึ่งของชีวิต ศิลปินหลากหลายคนครับ บ่ทันได้พบเจอแบบนี้ ตอนที่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เบิ่งแล้วในเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นกันมาอย่างไรบ้าง ไปคอมเมนต์กันหลากหลายคนครับ เข้าไปเบิ่งกันมากมาย ที่บอสโจออกมาโพสต์ไปแสดงความคิดเห็นกันมากมาย จัดว่าพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ก็อดหัวนำกันบ่ได้ เป็นเรื่องที่คลายเครียดในตอนท้าย สร้างความสุข ความม่วนซื่นไปนำกัน กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในสโลแกนหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ โดยการนำทัพของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อยู่ดีมีแห้งสู่กูสุขคนครับ ขอบคุณที่มาเบิงขอบคุณที่มาแย่ง ทางช่องไทยสีเกตชาแนล พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม